ในแต่ละวันที่อารมณ์ของพวกเธอนี่แบบมีกี่อารมณ์ในหนึ่งวัน
ใช่
เป็นบ้าพี่
เป็นว่า
ใช่ครับ
<laughs> คือแบบ
อยู่อยู่ดีก็อารมณ์ขึ้น
ใช่คือเรา
เออ
ใช่
ได้เป็นตุลกับแม็กกันแค่ประมาณตอน5 ทุ่มถึงประมาณ6 โมงเช้าเพราะว่าตอน7 โมงเช้าแต่งหน้าเสร็จ8 โมงต้องมายืนเป็น
ก็คือเราเป็นตัวเราเองในเวลานอนเท่านั้นเองใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ใช่เป็น
อย่างก่อนนอนนอกจากแบบว่าต่อบทกันทำกันบ้านกัน
ครับ
อืม
เธอต้องทำอะไรกันอีกไหม
สวดมนต์ครับ
แล้วก็เป่าผมครับอ่าครับเป่า
สวดมนต์จริงเหรอหน้าแม็กไม่ได้ไว้ใจเลยนะสวดมนต์เนี่ย
สวดมนต์ สวดมนต์จริงครับเขาสวดมนต์ครับ
จริงเหรอคุณสวดมนต์เหรอ
สวดมนต์ก่อนนอนครับ
คือผมสวดก่อนนอนทุกคืนอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ก็เป็นปกติครับผมไม่สวดไม่ได้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมีใครรอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้ยจริงเหรอ
<laughs> ใช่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 
เชียงใหม่ด้วยเนาะ
เชียงใหม่ด้วยเชียงใหม่ด้วย
ใช่
แล้วแม็กล่ะสวดมนต์กับเขาวะ
ผมยังไม่ค่อยสวดมนต์ครับ
แม็กจะนั่งแม็กจะนอน
อืม
ใช่
ดูผมสวดมนต์แล้วก็เล่นโทรศัพท์ก็แบบพอสวดเสร็จก็แบบ
ใครหลับก่อนถ้าสมมติว่าในแต่ละวัน
ปกติจะเป็นพี่ตุลครับ
ผมจะหลับ
ต้องหลับก่อนเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนแม็กเขาหลับยากไหมอะ
เออ
หลับยากครับผมหลับ
ตอนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย
เออ <laughs> เพราะเรากลัวหรือเปล่าเลยยังไง
ยาก เห็นพี่ตุลสวดมนต์แล้วไม่ไหวฮะ
เออ
ไม่ <laughs> สวดมนต์แล้วแบบกล้ามมันแนบแขนเงี้ย
ใช่แก้วมันแนบแขนแล้วใบเสร็จมันก็ขึ้นมาแล้วแบบ
เออ
เออเสื้อกล้ามมันแหวกแหวก
มันไม่ไหวจริงๆใช่
ตื่นเช้ามาอย่างนี้ล่ะเธอสิ่งแรกที่พวกเธอจะต้องทำกันคืออะไร
ครับ คือผมมันจะตื่นนี่ผมเล่าทุกที่เลยนะ
เออเออยังไง
ตื่นเช้ามาเนี่ยผมจะแบบสลึมสลือแล้วมันจะเป็นแบบภาพ silhouette แบบมีแสงส่องมาผ่านผ้าม่านโรงแรมเงี้ย
เหมือนความฝัน
ช่วงประมาณ
ห้องนอน
อย่างนี้เหรอ
ช่วงประมาณตีห้า
ความฝัน
อย่างเป็น
ครึ่ง6 โมงเช้า
ประมาณตี 5:30 หกโมงเช้าแต่ผมก็จะเห็นแบบผู้ชายร่างเปลือยครับใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวถูโลชั่นอยู่ปลายเตียงผม
ตีห้าครึ่ง ไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์เว้ย
ใช่อะไร
ใส่ underwear ข้างใน
กางเกงในเออกางเกงใน ทุกวันฮะ
อุ้ยมันเหมือนในหนังเลยนะแม็ก
ใช่แล้วก็สลึมสลือแล้วตุนพี่ตุลก็จะหันมาแม็กตื่นได้แล้ว
อ่ะ
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเสียง smooth อย่างนี้เหรอเป็นน้ำเสียงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
คือคู่เราจะไม่มีการเกี่ยงไปอาบน้ำแล้ว
เออ
ใช่
เออ
คือคู่เราจะแบบว่าเออคือถ้าลุกก็
เป็นพี่ตุลตลอด
คือถ้าลุกก็ลุกเลยเพราะว่าขี้เกียจเถียงกันว่าเออแม่งเอออาบก่อนอะไรเงี้ยผมก็จะอาบอะไรให้เสร็จแล้วก็จัดการของผม
อ่า จริงๆมัน เป็นสิ่งที่ เขาช่วยผมอยู่นะฮะ
เธออาบก่อนทุกเช้า
ใช่ใช่จริงๆแล้วเขาเป็นคนอาบก่อนไอ้ที่เขาบอกว่าแบบไม่เกี่ยงกันจริงไม่ใช่ผมมันไม่ตื่น
อืม เออ
ใช่นี่เขาพยายามรักษาภาพพจน์ผมอยู่ภาพ
<laughs> ไม่หรอก
เออ
ลักษณ์ของผมอยู่
มีเลทบ้างไหมเวลาแบบว่าไปในกอง
ไม่กะเวลากะเวลา คือสมมุติถ้าใครคนหนึง late อะไรเงี้ยก็จะมีคนหนึงไปรับหน้า
มัน
อืม
ให้ก่อนเราจะรู้ว่าเออเดี๋ยวบอกไปพี่บอกพี่รถตู้นะบอกว่าเออเดี๋ยวกำลังลงมาครับอะไรเงี้ย
เออ แต่ ครับ แต่มัน late มากไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันต้อง on time มาก
ใช่ เพราะเรากลัวเราขนลุกมากกับการที่แบบว่าสมมติถ่ายไม่เสร็จประมาณ3 ทุ่มครึ่งเงี้ยสมมติเหลืออีกสองซีนอย่างเงี้ยทำยังไงอีกครึ่งชั่วโมงให้เหลือไอ้สองซีนนั้นแล้วตัวละครมันได้เต็มที่กับมันอะไรเงี้ย
อืม ครับ คือแล้วเราอะออกไปถ่ายข้างนอกด้วยนะเราไม่ได้อยู่แค่เชียงใหม่ครับเราออกไปนอกเชียงใหม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าพี่ไปเสมิงบ้างไปแม่แตงบ้างไปอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งหมายความว่าถ้าเราเสร็จสี่ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่มอย่างเงี้ย
เวลานอนเราก็จะน้อยลง
ใช่เรากว่าจะกลับไปถึงโรงแรมก็เที่ยงคืนกว่าจะอาบน้ำเสร็จก็ประมาณตีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
เออ
แล้วเราตื่นประมาณตีห้า
กว่าจะแย่งกันขี้กว่าจะแปรง
อ่
ใช่
ฟัน
า
ใช่ครับ
ใช่ครับเหมือน
4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
สภาพเหมือนกับห้องเช่าอะเช่าไว้ทำงาน
ใช่